ในหลวงอ่ะในหลวงองค์ที่ตายอ่ะ หาบทอง หาบทองมาให้ หาบทองมาให้ ทองข้างหนึ่งเงินข้างหนึ่งหาบมา มากันสองคนในหลวงองค์องค์ที่เก้าใช่ไหม
ครับ
นั่นเนี่ยหาบทองมาให้ แล้วบอกว่า ให้หาบต่อไป ทองกับเงินนั่นแหละเขาตียังไง
ผมก็ไม่รู้ครับ
นะ เขาบอกให้หาบต่อไป
โอ้ยเดี๋ยวมึงเหงาไม่ต้องเบาๆไปนี้
บอกว่า พอมาหาบให้ฉันแล้วเขาเป็นรูปร่างคนนะ ไม่ใช่ผีนะ เขาบอกให้หาบต่อไป หวยมันจะหาบหรือเปล่า
เนาะ
พี่ครับต่อไปอ๋อ
เนี่ยงวดเนี่ย
หาบต่อไปก็น่าจะหาบนะแม่ นะ
เขาบอกให้หาบต่อไปอย่าทิ้ง อย่าวาง อย่าทิ้งให้หาบต่อไป มาบอกกับฉันไว้ให้หาบต่อไป ฉันก็ยังไม่เล่าให้ฟังนะ
เลขหาบเลขหามอีกแล้ว
ไม่รู้ หาบต่อไปฉันก็หาบไปเถิดหาบหาไปหาบไปก็ ไม่รู้ก็เขาให้อย่างนั้นเนาะก็หาบทุลักทุเลนไป
ครับ
เขาบอกไม่ให้วางให้หาบต่อไปแล้วก็หาบต่อจากในหลวงไป แต่แกตายแล้วเลย องค์ที่เก้า แต่ก็เป็นคล้ายๆเป็นคนเนี่ยแต่งตัวเต็มยศเลยที่มาให้หาบเนี่ย บอกหาบต่อไปนะ
ในหลวงก็เก้าอยู่แล้วเนาะ
หาบต่อไปอย่าวาง
เจ้า เจ้าใหญ่นายใหญ่ก็เก้าอยู่แล้วเนาะ
แต่มันเป็นเงินก็เป็นทอง เป็นเงินเป็นทอง
ครับ
หาบมันเป็นคล้ายๆกระบุงเป็นอะไรอะสมัยก่อนนะที่เขาหาบนั่นแหละที่เขาหาบอ่ะ
สมัยก่อนเนาะกระบุง ครับ
เขามาให้ฉันแล้วก็บอกว่าหาบต่อไปอย่าวาง ให้หาบต่อไป อย่าวางฉันก็หาบเดิน ไม่รู้ว่าไปเรื่อยตามทุ่งตามทาง ไปเรื่อยก็บอกว่าอย่าวางฉันก็ไม่วาง ฉันก็หาบไปเรื่อย เอ้ยมานั่งที่นี่มันก็เหนื่อยแล้วเนาะมันหาบไก่โพด
ครับ
มานั่งคิด เอาไม่วางก็ต้องวางก็ว่าวางหาบ แล้วมานั่งคิด เขาบอกว่า เอาเงินก็ทองมาให้แล้วหาบต่อไป ห้ามวาง ไอ้เราก็ หาบ ฉันคนหาบ หรือมันจะเก้า
ห้า
เก้าเก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้าเก้าห้าเก้าหรือเปล่า
หรือจะเป็นในหลวงหรือจะเป็น ห้า เก้าห้า หาบ
ครับหาบห้า
หาบห้า
ห้าเก้าห้าอ๋อ
ในหลวงก็เก้า
ฉันไม่กล้าบอกใครนะนี่ยังไม่บอกเลย แล้วก็มา เขาบอกว่าเขามาถึงที่บอกว่าแม่ให้วางแม่อะไรห้าโตไปนะ
ครับ
มีคนข้างหน้าอีกคนหนึ่ง แต่งชุดอย่างสวย มานั่งรอฉัน หวยออกตัวนี้เด้อ ไปเลยมึงไปซื้อเลย หกสอง ไปซื้อแล้วตะโกนดังๆเลยนี่นอนอยู่เนี่ย
อืม
<coughs> เนี่ย ชนบอกกับแฟน
งวดที่แล้วนี่
งวดนี้เนี่ย
งวดนี้อืม
เนี่ยนอนอยู่เนี่ย จากที่ในหลวงบอกให้หาบไปแล้วบอกอย่าวางให้หาบต่อไป
อืม
มีไปเจอคน คนแก่อะอย่างก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยนั่งคอยรอฉันอยู่ที่ในหลวงบอกให้หาบต่อไป อ้าว ไปซื้อเด้อหกสองซื้อล่างนะ ฉันก็เอ๊ะอะไรตื่นมาฉันก็จดไปเลย เปิดดูแล้วฉันจดไปนี่
หกสอง
นี่หวยออกงวดที่แล้วฉันหวยล่าง ฉันจดไปลืม
อืม
อยู่ตรงไหน มันเขาค่อยจะฉีกจะอะไรกันหมด
ในจุ่มมือเลยก็ได้ตัวใหญ่
ตะโกนบอกหกสอง
เป็นผีหรือเป็นคนคือตะโกนบอก
ตัวใหญ่ๆดำ เห็นเขาตะคุ่มตะคุ่มอย่างเงี้ย แกตัวใหญ่แต่แกดำผู้ชายคนแก่ๆแต่เห็นเป็นร่างผู้ชายนะ
ครับ
เป็นปูหรือเปล่า
แต่ใหญ่ ใหญ่ ดำๆก็บอก อ้าวกูจะให้มึง หกสองล่าง ฉันก็สะดุ้งตื่นพระก็สวดมนต์
ครับ
อืม
ฉันก็ลุกมานั่งตรงเนี้ยมานั่งตั้งนานก็นอนกันหลานก็นอนนี้เขาก็นอนนั่นฉันก็จดใส่สมุดไว้เลยว่าอยู่อันไหนอะไร พอฉันฝันอะไรฉันจะจดเลยฉันกลัวลืม ลองไปซื้อดู
ครับ
ไม่ลองนะ ไปบอกพวกกันเมื่อวานไปรับไปเคลียร์เงินในตัว สามห้า
หกสองสองหก
สองหกอืม
ตัวเดียวเนี่ยผิดก็ผิดถูกก็ถูกเนาะ
เลขฝันนะ
ค่ะ
ฝัน
มี
ถึงแต่ใจฉัน
เลขหามด้วยเผื่อ มีสองอย่าง
จะซื้อของพ่อเห่าซื้อ ซื้อถ้าซื้อสามหางนี่ก็เยอะนะหวยเนาะ
เยอะเนี่ย
เยอะไหม
เยอะอยู่ครับมาซื้อ
นี้เลย
หกสอง
แต่อีเนี้ยยังไม่รู้
เน้นหกสอง
ก็ลองตีกันว่าใครที่เขาตีเป็นเนี่ยก็ช่วยกันตีได้หาบ
ค่ะ
ในหลวงให้หาบเงินหาบทอง ทองข้างหนึ่งเงินข้างหนึ่ง
เงินข้างหนึ่งทองข้างหนึ่ง
ก็ลองไปเล่า ใครตีเป็นมั่ง แล้วทีนี้ฉันมาเอาตัวนี้เนี่ยเอาตัวที่ว่า มึงไปซื้อเลยเลขล่างหกสอง
ไปซื้อเลยเลขล่างหกสองตัวเดียวเนี่ย
จ้า เอ้างวดที่แล้วมันออกห้าสามมันจะออกอีกเหรอ งวดที่แล้วห้าสามบนใช่ไหม
หกสามสามหกสาม
หกเอ้ยหกสามบนเนาะ
จ้ะ
ฉันเล่นห้าสามที่
หกสาม แปด
เนี่ยตะโกน ก็เดินกระเซาะกระเซิงไปไปเจอ เหมือนผีสมัยก่อนน่ะ ตัวใหญ่ตัวสูงใหญ่ แต่ไม่เห็นหน้าไม่เห็นอะไรเขานะ เห็นแต่เงาดำตะคุ่ม เหมือนเขา คล้ายๆนั่งอยู่หรืออะไรเนี่ยดำเงาตะคุ่มเขาก็ตะโกนบอกเลยฉันก็หาบเงินหาบทองลูกเดียว
โกนบอก ตะโกนบอกเลขเลย
ตะโกนบอกหกสอง
บอกเลยว่าหกสอง
จ้ะ
ว่าเลขล่างมึงไปซื้อล่างหกสองกลับด้วยนะเดี๋ยวตับแตก
ค่ะ
บอกอย่างเงี้ย ได้ซื้อหกสอง ตาดเลย
ไม่เห็นยังไงนะแม่
เนี่ย
หัวตัวเนี่ย
ยิงเออวิ่งไม่คิดชีวิตเลยเนาะ
ว้าก็เลื้อยเนี่ยเลื้อยตามร่องน่ะร่องนั่นน่ะ
โคเฮาอะ
ไปเลยแบบจะไป
ไป
เล่นมาหาฉันอย่างเงี้ย
มาหยอก
ลงไปเห็นไข่อยู่ในรูในซอก
อืม
ไหนพ่อเขาเล่า
อ๋อ
แต่มันเนี่ยเป็นป่าหมดเลยเนี่ย
อืมเป็น
เฮ้ย แลเปิดประตูออกมาลูกนะ เนี่ยลูก เดี๋ยวแม่รับแลก็ได้ โอ่งอยู่ตรงนี้ลูก